ครับสวัสดีครับทุกคนพบกับนายเจน แชนแนล อีกแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นายเจนด้วยนะครับ ผมเห็นแล้วนะครับ ระเบียงที่ยื่นๆออกไป ที่เขาถ่ายรูปกันนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไกลๆ ฝั่งนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า วิวมันจะ สวยมากไหม เดินไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เขาจะให้รถเข้าทางเดียวนะครับก็คือข้างๆมาจาก บางพระ สี่แยก สามแยกหรือสี่แยกสามแยกนะครับบางพระเลี้ยวเข้ามาแล้วก็ตรงมาเลยนะครับ ก็จะเข้าได้ทางนี้ทางเดียว แล้วก็ ปิดทุ่มหนึ่งนะครับ ตอนนี้อากาศกำลังดีนะครับ คนก็มาวิ่ง สวยครับฝั่งนี้ เดี๋ยวลอง ดูมุมนี้นะครับ เหมือน ทะเลเลยนะครับ แลนด์มาร์คใหม่นะครับ ที่เพิ่งสร้างตอน โควิด ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ถนนข้างล่าง ดูจากมุมนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ว้าว เดินมาชมพร้อมกันครับทุกคน นี่ อ่างบางพระ โอ้ เป็นไม้นะครับ อันนี้เป็นเหล็ก น่าจะ คงทนถาวรอยู่ครับทุกคน โอ้ เขาก็มาถ่ายรูปกันนะครับ วิวสวยมากครับ เดี๋ยวดู 360 องศานะครับ จากมุมนี้ เป็นยังไง ฝั่งโน้นนะครับ ที่เราเดินไปเมื่อกี้ เดินกลับมา นี่เป็น ที่พักหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ตอนนี้น้ำยังไม่เยอะนะครับ ขึ้นมานิดเดียวเอง ลมเย็นสบายมากนะครับทุกคน ใครมีโอกาสก็ แวะมาเยี่ยมชมนะครับ ถ่ายรูป อ่างเก็บน้ำบางพระตรงนี้นะครับนะสวยทุกมุมนะครับ มุมนั้นก็สวยนะครับที่ไปมาเมื่อกี้ มุมนี้สวยมาก เอาอีกรอบหนึ่งนะครับ 360 องศา เอาหมุนมาทางนี้บ้างนะครับ ตอนนี้ตอนเย็นๆนะครับ 5 โมงกว่าๆ ลมเย็นสบายมากๆนะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ ขอจบ คลิปไว้ลงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง นายเจน แชนแนล ด้วยนะครับ อ่างเก็บน้ำบางพระครับผม